ญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่าคนทำงานหนักพักผ่อนน้อย แต่ปัจจุบันพวกเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว รัฐบาลญี่ปุ่นเสนอนโยบายให้บริษัทต่างๆ ลดชั่วโมงทำงานเหลือเพียง 4 วันต่อสัปดาห์ เพื่อให้คนมีเวลาพัฒนาทักษะใหม่ๆ ได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น และยังคาดว่าจะเป็นการแก้ปัญหาประชากรที่มีอัตราการเกิดต่ำได้อีกทาง ในปี 2020 คนญี่ปุ่นมีชั่วโมงทำงานเฉลี่ยวันละ 7 ชั่วโมงกว่าๆลดลงจาก 12 ชั่วโมง หากนับจากการทำงานสัปดาห์ละ 5 วัน แม้จะลดชั่วโมงการทำงาน แต่ค่าแรงกลับสูงขึ้น โดยเพิ่มขึ้นอีก 3.8% ในช่วง 3 ปี ที่อังกฤษนอกจากมาตรการผ่อนคลาย ผู้คนออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านได้แล้ว ก่อนหน้านี้องค์กรเคลื่อนไหวในอังกฤษ เสนอการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์โดยไม่หักเงินเดือน หวังว่าจะลดการใช้พลังงานในออฟฟิศและแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมจากการใช้รถใช้ถนน การศึกษานี้เชื่อว่าจะเป็นวิธีช่วยแก้ปัญหาว่างงานทำให้คนทำงานมีสุขภาพกายและใจดีขึ้น ที่ประเทศไอซ์แลนด์ก็ลดการทำงานเหลือ 4 วันเช่นกัน จากสัปดาห์ละ 40 ชั่วโมง เหลือเพียง 35-36 ชั่วโมง แม้จำนวนวันทำงานลด แต่รายได้ยังคงเดิม ซึ่งนี่เป็นผลการศึกษาในประเทศ มีแรงงานกว่า 25,000 คน หรือคิดเป็น 1% ของประชากรแรงงานในประเทศร่วมทดลอง โดยตลอดการศึกษาระหว่างปี 2015 ถึง 2019 พบว่าประสิทธิผลของงานยังดีเหมือนเดิม แต่พนักงานเครียดน้อยลง และมี Work-Life Balance ที่ดีขึ้น